จะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ขึ้นค่ะ
For Loy Krathong Festival in Thailand, it's a it's just like the time to thank to water goddess we call Phra Mae Khongkha for a year worth of her abundant supply, as well as an apology for polluting water to.
สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับผม วันนี้ผมพาทุกคนมาชมบรรยากาศนะครับ งานลอยกระทงนะครับ ที่ชายหาดพัทยานะครับผม ตอนนี้เวลาประมาณหนึ่งทุ่มนะครับ ผมอยู่ที่บริเวณหน้าห้างไม้ช้อปปิ้งมอลล์นะครับผม ก็เดี๋ยวจะพาเดินชมบรรยากาศนะครับ ริมชายหาดพัทยานะครับผม มุ่งหน้าไปที่เวทีนะครับ ที่พัทยากลางครับ ไปกันเลยครับผมเดี๋ยวจะเดินถ่ายเก็บภาพบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับผม วันนี้เป็นวันที่แปดนะครับผม ก็วันลอยกระทงพอดีนะครับ เวลาตอนนี้ก็ประมาณหนึ่งทุ่มนะครับ ตอนนี้คนก็ออกมาเดินตรงบริเวณชายหาดกันดูคึกคักนะครับผม หนาตาครับเดี๋ยวเดินถ่ายยาวๆเลยนะฮะ ไปนู่นเลยพัทยากลาง สองข้างทางก็จะมีร้านที่เขามาตั้งขายกระทงนะครับผมให้นักท่องเที่ยวสำหรับใครที่สนใจอยากจะลอยกระทงนะครับผม ก็มีให้เลือกหลายแบบหลายชนิดนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นทำมาจากใบตองแล้วก็พวกขนมนะครับ เพื่อให้มันย่อยสลายได้เนาะ ตอนนี้คนก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผม คาดว่าน่าจะมากันดึกๆสักประมาณสามทุ่มนะครับ สองสามทุ่มก็น่าจะ เริ่มทยอยมากันนะครับ เพราะว่า ก็มีจัดอยู่หลายที่นะครับงานลอยกระทง เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆนะครับผม เก็บภาพบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้เขามีตั้งเวทีนะครับผมจัดแสดง ฟ้อนรำนะครับผมแล้วก็ทำพิธีเปิดอะไรที่พัทยากลางนะ ก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะถึงบริเวณเวทีนะครับผม สองข้างทางก็มีร้านขายกระทงเต็มเลยครับทุกคน โซนนี้รู้สึกว่าคนจะเริ่มเยอะนะฮะ ดูร้านนี้กระทงสวยมาก ร้านนี้กระทงสวยครับ ถ้าอย่างนี้ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย อ๋ออย่างนี้สองร้อยนะครับทุกคนนี่อย่างนี้สองร้อย มีทำจากขนมแล้วก็ใบตอง อันนี้กระทงเป็ดน่ารักน่ารัก อันนี้เป็นขนมปัง อันนี้เป็นขนมปังครับ ก็คือมาเดินนะครับไม่ต้องเอากระทงมานะผม มาหาซื้อได้ที่นี่เลยมีให้เลือกเยอะ วางขายกันแบบนี้เลยมีมากมายหลายราคาให้เลือกนะครับ สีสันน่ากินนะ <laughs> ขนมสวยเอ้ย กระทงสวย มีตั้งแต่หกสิบละร้อยนะครับผม อันนี้เป็นกระทงแฟนซี สวยๆเรือนไทยด้วยนะครับ อย่างนี้เท่าไหร่ครับพี่ โอ้โหห้าร้อยเลยเหรอ <laughs> แต่ก็โอเคนะไอเดียดี เต่ามี บ้านทรงไทยนะครับ ถือว่ากู้ไอเดียมาก ส่วนนี้ก็จะเป็นบริเวณหน้าห้าง พัทยาเซ็นทรัลบีชนะครับผม คนก็จะดูเยอะ กว่าปกติหน่อยนึงนะฮะผม โอ้ตรงนี้ร้านนี้สวยครับใบตองเขียวสดเลย นี่ทำจากใบตองทั้งนั้นเลย นี่ครับเป็นพญานาค โอ้แต่ละร้าน
สวยค่ะสวย ถามได้นะคะ
ไปกันต่อครับ วันนี้ก็เป็นบริเวณหน้าห้างพัทยาเซ็นทรัลบีชนะครับ คนก็จะดูเยอะ คึกคักนะครับผม ชายหาดก็เริ่มมีเห็นมี นักท่องเที่ยวมากันแน่นแล้วนะฮะ
ฉันไม่รู้ว่ามัน มีดวงดาวจะหายไปไหนฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ต้องไปจะเป็นเช่น ไร ฉันก็รู้ว่าเธอคือฉัน แค่มีเพียงเธอ รักเป็นแฟนตา แต่ก็ได้รัก รักที่ตรงไหน
ตัวนี้ก็ดูคึกคักดีครับ คนเดินเยอะมากเลยนะครับทุกคน ก็ใกล้จะถึงเวทีนะครับผมบริเวณที่เขาจัดงานนะครับ พอมาถึงบริเวณนี้ก็จะเห็นเป็น เขามีริ้วนะครับผมริ้วผ้าสีสีเหมือนงานวัดเลยนะครับ ติดประดับประดานะครับ ตรงบริเวณทางเดินเนาะแล้วก็มีไฟ ประดับด้วยนะครับผม เดี๋ยวต้องรอดูดึกๆอีกทีนะครับ ว่าคนจะเยอะขนาดไหนนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณทุ่มนิดๆนะครับ เดินมาจากหน้าห้างไม้ช้อปปิ้งมอลล์นะครับผม อ่า ด้านซ้ายก็จะเป็นที่เขาขายกระทงกันนะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวกำลังยืนเลือกกระทงกันนะครับ สามารถหาซื้อได้ตลอดงานเลยนะครับ ผมยาวทั้งชายหาดเลยนะครับ
จับจองทางวัฒนธรรมนะคะณเวทีตรงนี้ด้วยนะคะ ล่วงหน้าเลยนะคะวันที่ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก พฤศจิกายนก็คือไม่นานนี้แล้วนะคะ เรียนเชิญนะคะทุกท่านมาพร้อมที่จะบริเวณชายหาดพัทยากลางของเราทั้งหาดเลยนะคะ เราจะมีงานเทศกาลพลุนานาชาตินะคะปีนี้ยิ่งใหญ่อลังการมากๆค่ะอยากให้ทุกคนมา จับจองหาที่เหมาะๆและก็มาเก็บภาพบรรยากาศความประทับใจของงานเทศกาลพลุนานาชาติในปีนี้กันนะคะซึ่งจะเห็นได้ว่าท้องฟ้าจะสว่าง
ตอนนี้เราก็มาถึงบริเวณเวทีนะครับ
สวยไปด้วย
ช่วงนี้ก็จะเป็นอยู่ในช่วงพิธีเปิดอยู่นะครับผม แล้วก็จะสลับกับการแสดงกิจกรรมฟ้อนรำอะไรประมาณนี้นะครับ
And don't
เห็นได้ยินว่าดึกๆก็จะมีคอนเสิร์ตด้วยนะครับทุกคน
twenty-fifth to twenty-sixth of November in Pattaya City will be held Pattaya International Fireworks twenty twenty-two for all of you that you can enjoy and see how it's very beautiful about the uh, international fireworks
แต่ตอนนี้ก็ยัง เป็นทางการอยู่ ประมาณนี้ครับ ตอนนี้ บนถนนก็ รถติดแล้วครับผม
that will be happen in Pattaya City.
อ่าเดี๋ยวเดิน
ใช่ค่ะซึ่งก็ถือว่า
ถ่ายบริเวณ
ได้รับความสนใจนะคะอย่างมากเลยทีเดียวในทุกๆปีนะคะนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติเองนะคะให้ความสนใจมากๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าท่านใดยังไม่เคยได้ติดตามรับชมเลยกับงานเทศกาลพลุนะคะซึ่งปีนี้เป็นพลุนานาชาติด้วยนะจัดขึ้นที่เมืองพัทยาของเราหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งเช่นเดียวกันนะคะสองวันปีนี้นะคะเรียนเชิญค่ะยี่สิบห้าและยี่สิบหกพฤศจิกายนค่ะช่วงเย็นนี่มาจับจองหาที่นั่งทำเลเหมาะๆเลยที่จะทำให้คุณได้เก็บภาพความประทับใจเก็บเก็บพลุได้แบบว่าโอ้ได้ภาพสวยๆปีที่แล้วเป็นไงคะสวยมากนะปีที่แล้วก็พอจะได้ภาพสวยก็เขาก็รีบขึ้นมาทำงาน
เวทีนี้ให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ
ปีนี้ก็เลยอีกหนึ่งปีนะคะที่อยากจะเชิญชวนทุกท่านมาสัมผัสกับบรรยากาศสุดแสนพิเศษ
โซนนี้ก็จะจัดแสดงโชว์ กระทงนะครับผมที่แข่งขันเสร็จแล้วนะฮะเขาจะมีแข่งขันกันตอนกลางวันเนาะผมไม่ได้มาถ่าย
Many sections, so uh, participation. Congratulations to Kun Nai Tani team. So they will receive the prize fifteen thousand baht. And
ประชาชนทั่วไปของการประดิษฐ์กระทงจากวัตถุธรรมชาติในครั้งนี้ค่ะเรียนเชิญค่ะ
So may I invite the mayor of the Pattaya City, Mister Poramet Ngampichet, to give the winner prize in community participation.
ก็เดี๋ยวจะเดินเลยไปนิดนึงนะครับไปทางฝั่งโรงแรมฮาร์ดล็อกนะครับ ขึ้นไปทางพัทยาเหนือนะครับว่าฝั่งโน้นจะเป็นยังไงบ้างนะฮะ
บ้างซึ่งเป็นอาหารการกินของพื้นถิ่นนะของนาเกลือของเรา
เดี๋ยวค่อยย้อนกลับมาตรงเวทีอีกทีหนึ่ง ตัวนี้ก็จะดูคึกคักนิดนึง หน้าโรงแรมฮาร์ดล็อกนะครับผม ก็จะมีนักท่องเที่ยวเดิน หาซื้อกระทงนะครับผม โอเคครับตอนนี้ผมก็เดินมาถึงบริเวณหน้าโรงแรมฮาร์ดล็อกแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวจะวกกลับไปที่บริเวณเวทีนะครับผม คงเดินต่อไปถึงพัทยาเหนือไม่ไหวครับเหนื่อยฮะ ก็เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศแถวบริเวณเวทีให้ทุกๆคนได้ชมกันอีกนะครับผม เราจะรอดูดึกๆว่าคนจะมาเยอะกว่านี้อีกไหม สำหรับกิจกรรมที่จัดเดือนพฤศจิกายนนะครับของเมืองพัทยาก็ ถัดจากงานนี้นะครับผมงานลอยกระทงเนาะ ไปอีกสองสัปดาห์ครับวันที่ยี่สิบห้ากับยี่สิบหก สองวันนะครับก็จะเป็นงาน เทศกาลพลุนานาชาตินะครับผมที่เขาจัดได้ยิ่งใหญ่นะครับ พลุประกอบแสงสีเสียงครับผมรับรองไม่ผิดหวังนะครับมาเที่ยวกันมาเที่ยวกันได้ครับผมวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกเดือนนี้นะครับ พฤศจิกายน เชิญชวนเพื่อนๆทุกท่านนะครับ มาครับไปต่อที่เวทีพัทยากลางกันต่อ
So we would like to invite all of you to come and enjoy and see how the beautiful of international firework that will be happen in Pattaya City.
ค่ะนะคะแล้วก็ในช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมีการแสดงทางวัฒนธรรมให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมอีกนะคะซึ่งก็อยากจะเน้นนะคะในส่วนของงานในวันนี้กับงานลอยกระทงเมืองพัทยาซึ่งต้องบอกว่าเราก็จะเน้นไปเพื่อการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมค่ะเราก็จะมีเรื่องของการมาประดิษฐ์กระทงนะคะจากวัสดุธรรมชาติเชิญชวนให้ทุกท่านเนี่ยนะคะได้ร่วมกันอนุรักษ์รักษาเรื่องของวัฒนธรรมไทยเรื่องของประเพณีนะคะเรื่องของความความงดงามแบบไทยแล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคืออยากจะเรียนเชิญทุกคนนะคะร่วมกันรณรงค์รักษาเรื่องของสภาพสิ่งแวดล้อมและความสะอาดด้วยเพราะฉะนั้น
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง
ขยับขึ้นมาเลยค่ะ ลุกขึ้นมาได้เลยนะคะ ไม่ต้องเขินไม่ต้องอาย
Please stand up and come to enjoy with us with Ramwong dance in Thai and traditional in Thailand.
แหมรำสวยซะด้วย
แหม่แต่อย่าให้หนูลงไปรำนะคะ
แหม
หนูรำคร่อมจังหวะค่ะ
นี่ตัวเล็กๆของเราน่ารักมาก เรียนเชิญนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ มาร่วม enjoy กันนะคะ กับงานของเรานะคะลอยกระทงเมืองพัทยา มีสเต็ปใส่มาเลยค่ะ
It is Thai traditional culture. Very, very beautiful culture.
เชื่อไหมว่ามีหลายคนน่ะเขิน แต่อยากจะออกมารำนะ
Please don't be shy and enjoy with us.
ต้องให้นางรำของเราไปเชิญ ต้องให้นางรำไปเชิญ อ่า
ลอยกระทง
เรียนเชิญค่ะ Welcome
So, and we will dance on this stage. รำด้วยนะคะ สวยงาม
บุญจะส่งให้เราสุขใจ
การค่ะสืบสานและอนุรักษ์นะคะ ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีไทย เราเป็นการ ว่าเราเป็นทูตนะในการบอกต่อถึงความงดงามแบบไทย ผ่านการร่ายรำผ่านการแต่งกายในแบบไทยๆ
กันแล้ว
สวยค่ะ
This
ตั้งวงแล้วค่ะตั้งวงแล้ว
This show will be run through just one time. So if you impressed about the traditional in Thailand, you can take some picture and don't forget to share on your own social network. Don't forget to hashtag Loy Krathong Festival Pattaya. One round, please come and enjoy.
รอบสุดท้ายแล้วนะคะ
The last round.
ขอบพระคุณนางรำของเราด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านค่ะที่ร่วมสนุกสนานกับกิจกรรมของเรานะคะ สวยมาก
So thank you all of performers and everyone to join with us on this Pattaya Glam Beach.
อ่าขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนางรำทุกท่านด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ว้าว โอ้ยอยากจะลงไป
ค่ะ
Welcome to the party. Let's go to the party. Welcome to the party. Let's go to the party. Welcome to the party. Let's go to the party. On the moonshine.
ขอบคุณครับ
นี่หากนะครับผมเลยให้ เจ้าของเพลงเขาแล้วกันเนาะ แล้วพวกเราก็มาเลนส์กันนะครับ
ครับผมเมื่อกี้ก็เป็น วงเปิดนะครับ ชื่อสมัตตัสนะครับ เป็นวงของอ่า วงที่เล่นอยู่ในพัทยานะครับ เป็นวงพื้นที่นะครับ ก็เดี๋ยวเราออกมาดูภาพบรรยากาศด้านนอกนะครับ ว่าคนจะ มากน้อยขนาดไหน แล้วก็จะคึกคักขนาดไหนนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณสามทุ่มนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาชมบรรยากาศที่ชายหาดกันนะครับ อันนี้บรรยากาศนะครับที่ชายหาด ตรงบริเวณหน้า ห้างเซ็นทรัล pattaya beach นะครับผม คนก็เริ่มลงมาลอยกระทงกันเต็มแล้วนะครับ ตอนนี้น้ำทะเลก็ลงนะครับผม สำหรับ นักท่องเที่ยวที่ต้องการจะ ลอยกระทงนะครับก็ต้องเดินลงไป ในน้ำนะครับ จริงๆแล้วเจ้าหน้าที่เขามีทุ่นลอยน้ำไว้ให้นะครับ แต่ตอนนี้คือ น้ำลงครับผม ก็เลยต้องเดินลงไปที่ทะเลเพื่อลอยกระทงกันเองนะครับผม อันนี้บรรยากาศนะครับที่ชายหาด ตรงบริเวณหน้า ห้างเซ็นทรัล pattaya beach นะครับผม คนก็เริ่มลงมาลอยกระทงกันเต็มแล้วนะครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็แน่นชายหาดนะครับยาวมาตั้งแต่โซนพัทยาเหนือไปจนถึงพัทยาใต้นะครับ มีทั้งนักท่องเที่ยวที่มาลอยกระทงแล้วก็มานั่งพักผ่อนนะครับ ตอนนี้คนก็แน่นหาดทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับ ทั้งบน ตรงชายหาดนะนั่งกันเต็มแล้วครับ แล้วก็ด้านล่างก็ลงมาลอยกระทงกัน ยาวตลอดแนวชายหาดเลยครับผม ครับผมเป็นไงกันบ้างครับกับภาพบรรยากาศงานลอยกระทงที่ชายหาดพัทยานะครับ จัดโดยเมืองพัทยานะครับ ก็มีฟรีคอนเสิร์ตแล้วก็กิจกรรมมากมายนะครับ ให้ นักท่องเที่ยวนะครับ ทั้งไทยทั้งต่างชาติได้ร่วมกิจกรรมนะครับ มีโชว์แสดงฟ้อนรำนะครับ ผมแล้วก็ ฟรีคอนเสิร์ตนะครับผม สำหรับเดือนนี้ยังมีอีกหนึ่งงานนะครับ เป็นงานใหญ่นะครับ ผมงานพลุนานาชาตินะครับ ซึ่งเขาจะจัดในวันที่ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก เนาะ ก็มาเที่ยวกันได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ลาทุกๆคนไปก่อน ฝาก กดไลค์ กด Subscribe ให้เรา TongToey แฟมิลี่นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย